เบสรถเป็นไรอ่ะ
เป็นยานพาหนะ
เบสรถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันน้ำมันพืชตาทับทิมล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้กันทั้งนั้นแหละเขาใช้แล้วเครื่องฟิตพัง
เข้าใจแล้วเครื่องฟิตพังง่าย สวัสดีครับ ผมนายปฎิภาณศรีสบาย มาจากวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษสาขาช่างยนต์ ปวช3ทับ2รหัสนักศึกษา 6 2 2 0 1 0 1 0 0 5 0 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการฝึกงานครับ สถานประกอบการนะครับ ช่างขวัญอะไหล่ซิ่งครับ สถานที่ตั้ง ถนนราชการรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม อ่าดำเนินดำเนินการเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับ เช่นพวกเปลี่ยนยาง เปลี่ยนผ้าเบรกหรือพวกเครื่องครับ แล้วก็แต่งด้วยครับ
ครับ เอกสารที่ใช้ในการสมัครงานมีอะไรบ้างครับ
ติดต่อมาเองครับ
ครับผม บัญชีธนาคารมีหรือไม่หรือเปิดเองครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ การแต่งกายในขณะฝึกงานแต่งกายอย่างไรครับ
แต่งเสื้อยืดธรรมดาครับ แล้วก็กางเกงขายาวรองเท้าแตะครับ
ครับผม
ชิวๆครับ
ครับ
ครับ
อ่า มีหอพักให้หรือไม่ครับ แล้วก็ค่าเช่าห้องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหอมีอะไรบ้างครับ
ไม่มีนะครับ
อืม
บ้านครับ
ครับ มีรถรับส่งไหมครับ
ไม่มีครับไปเองครับ
อืม แล้วทางทางอู่นี้มีสวัสดิการอย่างไรบ้างครับ
ก็
เช่น เช่นค่าตอบแทนนะครับ ต่อวันหรือต่อเดือนมีโอทีไหมครับ
ไม่มีครับ แต่ว่าเลี้ยงข้าวครับสามเวลา
ครับผม อ่า การเข้างานนี้มีรอบไหนบ้างครับ
มีช่วงเช้าครับหกโมงสามสิบครับ จนไปถึงเลิกงานช่วงสามทุ่มสามสิบครับ
งานที่ฝึกตรงตรงกับที่เราเรียนมาหรือไม่ครับ
ตรงครับ
อ่า สถานประกอบการนี้ที่ฝึกมีนักศึกษาแห่งอื่นมาฝึกด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
สถานประกอบการมีระเบียบอะไรบ้างครับ
ก็ต้องทำงานมาทำงานแต่เช้าครับ แล้วก็ตรงต่อเวลา
ครับผม
แล้วก็มีผ้าเช็ดมือถอดบทเรียนได้ครับ
ครับ สรุปสถานประกอบการแห่งนี้ควรที่จะมาฝึกหรือไม่ครับ
ควรครับ
อ่ารายได้จากการฝึกงานนี้ครั้งนี้โดยรวมแล้วได้เหลือกลับมากี่บาทครับ
ไม่มีเลยครับ แถมติดลบเลยครับ
โอเคครับผม
ครับผมขอจบการนำเสนองานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
แตงแตงแตงตองแตงตองแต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 งตาแดงแดงตองแตงแตงแตงตองแดงแดงแดงดอดอแดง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 。